สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนรับเงินฟรีนะครับผมเข้า TrueMoney Wallet นะครับเพียงแค่เราดาวน์โหลดมานะครับเรามากดตรงนี้นะครับคำว่า ไอ ดี นะครับใส่ตัวเลขตามนี้นะครับทุกคน หนึ่งศูนย์สองสี่สามเก้าหกแปด นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ตลอดนะครับเพียงแค่ใส่ตามนี้นะครับเราก็จะได้ธนบัตรมาแล้วนะครับเอามาถอนตรงนี้ได้เลยนะครับถ้าเราครบขั้นต่ำแล้วนั่นเองนะครับทุกคนเห็นไหมครับว่ามันจะถอนเข้า TrueMoney นะครับสำหรับแอปตัวนี้นะครับเป็นแอปเล่นเกมนะเดี๋ยวผมเล่นให้ดูนะครับ มันก็เป็นเกมประมาณนี้นั่นเองนะครับทุกคนเกมผสมผลไม้นะครับเราก็สามารถนะครับผมเอาผลไม้นะครับที่มันเหมือนกันผสมกันแบบนี้นะครับต้องเอาที่มันเหมือนกันนะครับถ้าไม่เหมือนกันมันก็จะไม่ผสมกันนะครับทุกคนเห็นไหมครับว่าเราจะได้เป็นเหรียญตรงนี้เหรียญเอาไปถอนเข้า TrueMoney Wallet ได้นะครับตรงนี้เล่นได้ทั้งวันเลย นี่นะครับผม แล้วสำหรับใครนะครับผมที่สนใจในแอปตัวนี้นะครับรีบมาทำเลยนะครับเดี๋ยวผมจะสอนให้แบบละเอียดนะครับไปดาวน์โหลดกันก่อนตอนนี้นะทุกคน พอเราเข้ามาแล้วนะครับทุกคนก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับผมคำว่ารับด่วนนั่นเองนะครับหรือว่าจะกดดาวน์โหลดตรงนี้ด้านล่างก็ได้เช่นกันนะครับผมนี่นะครับมันก็จะพาเราเข้าไปที่ Play Store นั่นเองนะครับ พอเราเข้ามาแล้วนะครับทุกคนหน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับอย่างแรกนะครับให้เรามากดนะครับผมที่รูปนี้นะครับทุกคนเหมือนเป็นรูปคนนะครับแล้วก็จะเป็นตั้งค่ากดเข้าไปเลยนะครับให้เรานะครับผมเข้ามาลงทะเบียนก่อนเองนะครับก็จะมี Facebook แล้วก็ Google นะครับ ก็เลือกเลยนะครับผมว่าเราจะลงทะเบียนผ่านอะไรนั่นเองนะครับ เรียบร้อยนะครับทุกคนหลังจากที่ครับผมที่เราลงทะเบียนเสร็จแล้วเราก็จะได้นะครับผมรับเป็นรางวัลมานะครับเดี๋ยวผมก็จะมาทำการรีวิวนะครับผมแอปตัวนี้อย่างละเอียดนะครับมันเป็นแอปนะครับผมสร้างรายได้เสริมนะครับเล่นเกมเก็บคะแนนเหรียญต่างๆนะครับผมจากการทำภารกิจนั่นเองนะครับอย่างแรกเลยนะครับใครที่ดาวน์โหลดมาใหม่นะครับก็มากดตรงนี้ได้นะครับทุกคนที่เป็น ไอ ดี นะครับเป็นคะแนนแบงค์สีเขียวนะครับผมกดเข้าไปเลยนะครับเรานะครับผมสามารถใส่ ไอ ดี ตรงนี้ได้นะครับ นี่นะครับทุกคนก็สามารถใส่ไปตามนี้ได้เลยนะครับ หนึ่งศูนย์สองสี่สามเก้าหกแปด นะครับเราก็จะได้มาอยู่ที่ ยี่สิบ คะแนนแบงค์เขียวตรงนี้นะครับสามารถกดส่งปุ่มสีเหลืองตรงนี้ได้เลยนะครับเราก็จะได้นะครับผมมาเก็บสะสมตรงนี้นั่นเองนะครับนี่นะครับจะเป็นคะแนนแบงค์เขียวนะครับหรือว่าเป็นคะแนนเหรียญตรงนี้นะครับจะสามารถนะครับแลกเปลี่ยนเป็น wallet ได้นั่นเองนะครับวิธีการทำนะครับทุกคนจากการเล่นเกมนะครับก็มากดตรงนี้ได้นะครับปุ่มสีเหลืองนะครับผมคำว่าเริ่มเกมนะ มันจะมีโฆษณาเดี๋ยวเรารอดูจนจบ หลังจากที่เราดูโฆษณานะครับผมจนจบแล้วนะครับเขาก็จะให้เรานะครับผมเข้ามาเล่นเกมนี่นะครับมันเป็นเกมนะครับผมผสมผลไม้ประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับทุกคนวิธีการเล่นเกมนะครับผมก็ง่ายๆแบบนี้เลยนั่นเองนะครับก็พยายามนะครับผมผสมผลไม้อันที่เหมือนกันนะครับผมมันอยู่ด้วยกันประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับทุกคนแค่นี้นะครับเราจะได้รับเหรียญด้านบนตรงนี้มานะครับเห็นไหมครับเหรียญตรงนี้นะครับสามารถนะครับผมเก็บสะสมแลกเปลี่ยนด้านบนตรงนี้ได้นะครับสามารถนะครับผมเข้ามาดูรายละเอียดนะครับผมมันจะแลกเปลี่ยนเป็น TrueMoney Wallet โดยตรงเลยนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีกิจกรรมต่างๆด้วยนะครับตรงนี้นะครับผมสามารถเข้ามาดูได้นะครับทำภารกิจต่างๆนะครับผมตามนี้นะครับเราก็จะได้รับเหรียญตามนี้ไปเลยนะครับผมเห็นไหมครับแต่ละภารกิจนะครับสามารถมาอ่านดูได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเล่นเกมนะครับร่วมผลไม้หรือว่าทำภารกิจรับหัวใจประมาณนี้นั่นเองนะครับแล้วก็นะครับทุกคน จะมีตรงนี้นะครับผมรางวัลนะครับรางวัลนะครับถ้าเราเก็บนะครับผมคะแนนหัวใจนะครับตามที่กำหนดเราก็จะได้นะครับผมรับเป็นคะแนนแบงค์สีเขียวมานั่นเองนะครับแล้วก็นะครับผมจะมีหลายฟังก์ชันมากมายนะครับสามารถมาดูได้นะครับผมดูโฆษณาประมาณนี้นะครับถ้ามันครบตามที่เขากำหนดไว้นะครับผมเห็นไหมครับหกสิบวินาทีนะครับเราจะได้มาอยู่ที่ห้าหัวใจนั่นเองนะครับผมดูนะครับว่านะครับผมมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเห็นไหมครับถ้ามันเต็มหลอดนะครับเราก็จะได้หัวใจไปนี่นะครับดูโฆษณาประมาณหกสิบวิประมาณนี้นะครับแต่ว่านะครับผมไม่ต้องไปเล่นของเขานะครับผมประมาณนี้นะครับแล้วก็นะครับทุกคนมีนะครับผมภารกิจมากมายนะครับผมว่าจะเป็นการเชิญเพื่อนแต่หลักๆมันจะเป็นการเล่นเกมตรงส่วนนี้นั่นเองนะครับสามารถเข้ามาเล่นเกมได้นะครับแล้วที่เข้ามาใหม่นะครับผมจะเป็นอันดับตรงนี้นะครับใครนะครับผมที่มี skill ในช่องทางต่างๆนะครับสามารถนะครับผมเข้ามานะครับตรงนี้นั่นเองนะครับทุกคนแล้วนะครับผมสำหรับวิธีการแลกเปลี่ยนนะครับก็จะเป็นตรงนี้นั่นเองนะครับเหรียญนะครับผมสามารถกดเข้าไปดูได้นะครับสำหรับเหรียญนะครับทุกคนก็จะแลกเปลี่ยนนะครับผมถอนเข้า TrueMoney Wallet ได้นะครับคะแนนเหรียญมันก็จะแลกตามนี้เลยนะครับสามารถดูรายละเอียดได้นะครับ แล้วก็จะมีแบงค์นะครับผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับผมสำหรับคะแนนแบงค์ตรงนี้นะครับมันจะได้ยากนะครับเพราะว่ามันต้องเชิญเพื่อนนะครับผมทำภารกิจถึงจะสามารถถอนได้นะครับผมเลยแนะนำนะครับผมให้เก็บสะสมเป็นคะแนนเหรียญตรงนี้เอาแล้วกันนะครับเพราะว่ามันไม่มีเงื่อนไขเลยนะครับผมก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับใครที่มีข้อสงสัยอะไรก็สามารถสอบถามได้เลยนะ